ค่ายนะครับ PG นะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ โคตรมานะครับ แล้วจะติดใจครับ เม็ดเขียวรู้เรื่องครับ คูณ2ไปครับ เม็ดเขียวคูณ2ชุดนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ มารับชมกันนะครับ23,240ครับผม โอ้โห วันนี้มาดีอีกแล้วนะครับ สำหรับ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว pg slot กันด้วยนะครับ วันนี้เฮียเมากลับมาแล้วนะครับ มากับเกมนะครับน้ำเต้าปูปลานะวันนี้นะ มาชมกันนะครับ ว่าน้ำเต้าปูปลาเป็นไงบ้างนะครับ วันนี้มี200นะครับ เดี๋ยวขอโต้ก่อนครับสัก10ไม้ครับไป เช็คหน้าเช็คตากันหน่อยครับนี่ชุดรวมฮิตภาษาอังกฤษครับมาครับ ตัวเขียวมาอีกครับ ได้มาเท่าไหร่ครับ967ครับ เดี๋ยวเช็คออโต้กันก่อนครับครบ10ไม้เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเคาะกันเน้นๆเต็มๆแน่นอนครับ ชุดภาษามาครับโอ้โหปลาครับลุ้นกุ้งครับ กุ้งไม่มาได้ปลามาแทนครับชุดนี้ครับ246ครับ เหลืออีก3ไม้ไป อ๋อไม่มีอะไรนะครับ ต่อไป สวยดิ ปลามาครับ สวยครับ กุ้งมา540ครับ ไม้216ครับ777ครับ โคตรเอา ไม้50ครับเป็นไง นี่มาอีกแล้วชุดภาษาครับตามมาครับ สวยครับโอ้โหเม็ดเขียวครับ เม็ดเขียวคูณ4เข้ามาชุดนี้ครับ 4,502 บาทครับ เอาจัด เอาแบบนี้ไม้200แล้วกันครับ นี่ โอ้โหกุ้งเป็นไง 4,300 ครับ มาอีกแล้วครับกุ้งครับ 4,480 ครับสำหรับชุดกุ้งชุดนี้ครับ มาดีจริงๆนะครับสำหรับเกมเต้าปูปลานะครับ ใครไม่เคยเล่นนะครับน้ำเต้าปูปลาจากค่ายนะครับ PG นะครับก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ โคตรมานะครับแล้วจะติดใจครับเม็ดเขียวรู้เรื่องครับคูณ2ไปครับ เม็ดเขียวคูณ2ชุดนี้ได้มาเท่าไหร่ครับมารับชมกันนะครับ23,240ครับผมโอ้โห วันนี้มาดีอีกแล้วนะครับ สำหรับน้ำเต้าปูปลานะครับ เอาละครับก็มาดีขนาดนี้นะครับเป็นที่ได้ยอดมาเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับเฮียเมาก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจด้านล่างกันด้วยนะครับผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมาเฮียมีรางวัลให้นะครับและขอฝากช่องเฮียปุ๊สาธุ99ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมมันๆเทคนิคการเล่น PG Slot นะครับจากเฮียเมานะ แล้ววันนี้นะครับเฮียเมานะครับได้มา 32,737 นะครับก็ขอพาเงินนี้ไปใช้ก่อนแล้วกันครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการเคาะน้ำเต้าปูปลานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ